หรือดาบมีอยู่แล้วแต่ไม่ใช้หอกใช้ดาบนะครับก็เลยถามว่ามีไว้ทำหอกทำดาบหรืออะไรนะครับมันตะเละตุ้มเป๊ะนะครับอ่า นะครับขนาดขึ้นรถเมล์ยังมีตั๋วเลยนะครับ การยื่นหลักฐานการบวชอันเป็นเท็จถือว่าเป็นพระแล้วหรือไม่อย่างไรโอ้โหตอบไม่ได้เราต้องให้เขาดู นะครับเขาจะตีความยังไงก็ได้ก็ว่ากันไปอ่ะอืม โอ้ นะครับหลวงพ่อยังไงไงก็ไม่สึกครับ นะเออ มีอะไรบ้างครับอืมจุกรู รักรักนิดเดียวก็หนึ่งขวด รักมากหน่อยสองขวด รักรักมากที่สุด นะครับนะนะครับก็สามขวด รักที่สุดในในโลกก็ส่งมาสักลังหนึ่งนะครับถ้ารักพี่เดย์นะโอ้โหฟังแล้วมันได้ความรู้ว่าพี่เดย์แม่งก็โอ้โหสอนให้พวกกูฉลาดนะ นะจะได้ไม่โง่ไม่อะไรต่างๆนะเออนะแกจัดรายการเป็นชั่วโมงนะเสียงแหบเสียงแห้งส่งให้แกสักสองขวดนะนะครับ เออ เออ เออไหนพี่เดย์บอกว่าลุงไม่ติดคุก <laughs> ลุงไหนล่ะ โอ้จุกรู เออนะฮะ เออนะครับจุกรู อืม อืม จุกรูจุกรู อืม โอ้แม่เจ้าเอ้ย แม่เจ้า อืมการยึดทรัพย์ของลูกหนี้นะครับถ้าลูกหนี้ตายไปแล้วก็ยึดทรัพย์ได้เฉพาะทรัพย์ที่เป็นมรดกของลูกหนี้นะจะไปยึดทรัพย์ลูกเมียเขาไม่ได้นะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งหกหนึ่งทับห้าแปด นะอาจารย์เดก็ นะครับ โพสต์ไว้แล้วนะที่แอปฟ้าไปดูนะเวลาลูกหนี้ตายเนี่ยเจ้าหนี้มายึดนะยึดได้เฉพาะทรัพย์มรดกของลูกหนี้ จะไปยึดทรัพย์ลูกเมียญาติพี่น้องอะไรไม่ได้นะนะครับไม่ได้นะคำพิพากษาฎีกามีนะ อืมนะครับเข้าใจนะจ๊ะ ชาวบ้านหนองจานสระแก้วรวมตัวกันแสดงพลังพื้นที่เกิดปัญหากับชาวกัมพูชา อ่านะครับก็พูดง่ายชาวบ้านกับชาวบ้านจะลบกันแล้วอืม นะลบกันไปลบกันมานี่ก็เป็นบ้านเมืองก็จะเสียหายนะครับ อืมนะครับนะก็ฝากฝากไว้ด้วยนะฮะ อืม เออนะครับ รัฐมนตรีสุชาตินะครับเผยว่าหลังสอบสวนพระอลงกต เสร็จสิ้นจอจับ จอจับลาสิกขาครับ นะครับก็เอาปล่อยไว้ไม่ได้นะครับรอสอบสวนเสร็จประสานจับศึกตามประกาศมสระบุพบพระสมเด็จเป็นห่วงวงการสงฆ์ถึงขั้นต้องสังคายนาบอกถ้าไม่ทำ อะไรศาสนาแย่ลงเรื่อยๆ เพราะความประพฤติของพระแย่ตกต่ำ นะครับ อืมนะครับนะครับเขาก็เผยแพร่ขณะตำรวจเข้าจับกุมพระนะครับก็ต้องอ่านเกี่ยวกับหมายจับนะครับท่านจะได้มีความรู้เวลาตำรวจมาจับเราก็ต้องอ่านนะครับนะท่านถูกจับแล้วหมายจับศาลนี้ท่านชื่อนี้คนนี้ใช่ไหมเคยถูกจับมาก่อนไหมอืม นะครับเอ่ออืม นะครับว่ากันไปนะครับอืม อืม มีอะไรบ้างครับ นะครับทหารอ่านี่ใครเนี่ยเขาเรียกอะไรรัฐมนตรีช่วยกลาโหมสั่งเอาผิดกัมพูชา บุกลื้อลวดหนามฝั่งไทยมาอีกเจอสลายการชุมนุม นะครับอืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ อืม มีอะไรบ้างจ้า จุกรู จุกรูกันนะครับ เออมีอะไรก็ถามกันมานะ ข้อกฎหมายคดีความคดีหมิ่นประมาทคดีฉ้อโกงคดีที่ดินมรดกนะครับ ผัวเมียชู้สาวถามก็ได้ทุกอย่างนะครับ นะครับวิธีการทวงหนี้วิธีการเจรจาหนี้วิธีการสืบหาทรัพย์สินลูกหนี้นะครับหรือวิธีการหาพยานหลักฐานคดีฟ้องชู้อะไรต่าง เอ่อ อ่าลุงพลยังประกันตัวไม่ได้นะครับสามีจดทะเบียนและผัวตายยึดของมีได้เปล่าผู้จดทะเบียนกันนะครับเพราะยึด นะครับก็ผัวตายก็ยึดได้เฉพาะ มรดกของผัว นะครับมรดกของผัวถ้าเมียได้รับก็ยึดได้ครับเป็นหนี้โทรศัพท์จะถูกฟ้องไหมครับก็แล้วแต่เขาครับสองปีครับหนี้โทรศัพท์นะครับอืมมีอะไรก็ถามมาได้ inbox ก็ได้อะไรก็ได้นะจ๊ะจุกรู อืม นะครับนะครับมีอะไรก็ถามนะครับ พี่สาวเป็นหนี้เขาจะมายึดที่ ญาติพี่น้องได้ไม่ได้ครับเขายึดทรัพย์ได้เฉพาะของลูกหนี้นะจะไปยึดอะไรเลอะเทอะไม่ได้ นะครับเราก็เปิดดูนะครับการยึดทรัพย์เนี่ยเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่เนี่ย นะครับเนี่ย นะฮะว่าถึงเวลาจะยึดทรัพย์อะไรยังไงนะ เนี่ยไปดูของอำนาจของเจ้าพนักงานเนี่ยยึดทรัพย์สินได้เฉพาะของลูกหนี้นะครับวิแพ่งมาตราสองร้อยเก้าสิบหกเจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ จะไปยึดรับทรัพย์ของผัวของเมียคนใกล้ตัวอะไรไม่ได้นะพ่อแม่ไม่ได้นะ นะครับเข้าใจนะ ถ้าเป็นเงินทองก็เงินเดือนก็ต้องเกิน สองหมื่น ขึ้นไปมาตราสามศูนย์สอง นะครับนะนะครับเข้าใจนะจ๊ะบำเหน็จบำนาญไม่ได้เงินประชา ค่าเลี้ยงชีพเบี้ยเลี้ยงชีพไม่ได้นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียวกันไปเลยพี่ นะครับยึดทรัพย์ที่เป็นชื่อบุคคลอื่นก็ได้นะอืมนะครับชื่อคนอื่นแต่เราต้องพิสูจน์ได้นะมีเส้นเงินมีอะไรต่างๆก็ยึดได้นะครับก็ฝากไว้พี่น้องประชาชนนะ เออ นะครับ การขอเฉลี่ยทรัพย์เจ้าหนี้ยึดทรัพย์ไปแล้วของลูกหนี้แต่เราไปสืบทรัพย์แล้วเราไม่มีทรัพย์อื่นอีกเราจะไปยึดทรัพย์ไม่ได้แต่เราไปขอเฉลี่ยได้ตามมาตราสามสองหกวิแพ่งนะ สมมุติว่าเจ้าหนี้เนี่ย คนอื่นไปยึดทรัพย์ลูกหนี้เราก็เป็นเจ้าหนี้คนที่สองเราก็ไปขอเฉลี่ยได้ นะขอแบ่งหน่อยนะครับ นะครับมีอะไรกันบ้างครับจุกรูกันนะครับ นะส่วนการที่เราจะไปยึดทรัพย์ นะครับเราห้ามยึดทรัพย์เกินกว่าหนี้ตามตามคำพิพากษานะครับมาตราสามร้อยนะครับ นะเป็นหนี้อยู่ร้อยบาทไปยึดสองร้อยไม่ได้นะเกินจริงนะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะไปยึดทรัพย์เนี่ยห้ามยึดทรัพย์เกินกว่าที่พอชำระหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมค่าธรรมเนียมเข้าใจนะมาตราสามร้อยเข้าใจไหมจ๊ะ จุกรู อืมนะครับนะนะเข้าใจนะจ๊ะ นะครับให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะอืมนะครับให้ความรู้กันนะครับ นะครับเอ่อ เอ่อมีอะไรกันบ้างครับอืมนะครับอืม ร้องอิสลาซื้อบ้านโครงการดังจังหวัดนครพนมหกล้านปัญหาเพียบรองผู้ว่านัดเจรจายี่สิบหกสิงหา ซื้อบ้านแล้วมีปัญหานี่ก็เยอะนะ สามสิบนาทีบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยกลาโหมไฟเขียวยิงได้เลยหากเขมรลุกล้ำอธิปไตย นะครับถ้าบุกเข้ามายิงได้เลยนะครับนี่รัฐมนตรีช่วยเขาบอกนะ อืม อืมวันนี้รัฐบาลเขมรห้ามสื่อและประชาชนฝั่งเขมรทำการไลฟ์สด ภาพม็อบหนองจานไม่ทราบจะทำอะไรม็อบนี้ปักหลักข้ามคืนเพื่อหาเรื่องไทยนี่รายงานเมื่อหนึ่งชั่วโมงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะ นะครับเราไม่รู้อะไรนะครับห้ามไลฟ์สดนะฮะ อืมทำไมจะมาห้ามมาเฮิ่มอะไรกัน อืม อืม จุกรูจุกรู อืมไม่มีอะไรครับ อืมนะครับนะครับหลวงพ่อไม่ยอมสึกก็ว่ากันไปนะจ๊ะอืม อืม มีอะไรบ้างนะจ๊ะ นะครับรัฐนโยบายรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายของเพื่อไทยไปไม่รอดติดขัดเรื่องข้อกฎหมายครับ ไม่มีกฎหมายรับรองจะไปรวมตั๋วจะอุดหนุนเอกชนก็เดี๋ยวก็ทำไปทำมาคดีความก็ตามมาเพราะนั้นก็นโยบายเพื่อไทยยี่สิบบาทก็ไปไม่รอดนะครับติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย มีอะไรบ้างจ๊ะอืม อืมนะครับใครมีคำถามมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความหนี้สินอะไรก็สอบถามกันได้ทุกเรื่องนะ เอ่อ อืม มีอะไรบ้างครับ อืม จุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจนะ อืม ตอนนี้เขาค้นนะครับตำรวจนะครับ รายงานค่ะจากตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ผมดูรายงานนะครับนะครับตำรวจ ซี ไอ บี ลุยค้นต่อเนื่องทั้งวันวัดพระบาทน้ำพุ บ้านพักหมอบี บ้านลูกศิษย์ลูกหาคนสนิท สิบเจ็ด จุด ทั้งกรุงเทพและลพบุรีเก็บพยานหลักฐานนะครับ เพื่อตรวจสอบคดีทุจริตเงินบริจาคของวัด อืม อืม มีอะไรกันบ้างโอ้โหสารพัดเยอะแยะนะครับ นะครับหมอวรงค์จี้ถามแพทองธารปมคลิปเสียงนำไปสู่การเอื้อประโยชน์ด้วยการไม่มีการประชุมสมชหรือไม่อันนี้นะครับนี่ก็เป็นการตั้งคำถามนะ โอ้ อืมปปชนครศรีนครราชสีมาชี้มูลความผิดสิบแปดอดีตนายกเล็กเอี่ยวทุจริตโกงกินท้องถิ่นสร้างความเสียหาย ยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้าน คือไอ้พวกท้องถิ่นเนี่ยพวกอบตเทศบาลอบจเนี่ยทุจริตเยอะมาก นะครับไม่ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะนะครับมันทุจริตเยอะมากจริงนะท้องถิ่นเนี่ย นะนะโกงกินกันเยอะนะครับผมไม่ได้บอกที่ไหนนะแต่เยอะมากทุจริต นะครับอืม มีอะไรครับอืม ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนแม้ เป็นคดีอาญาแผ่นดินแม้ประชาชนคนเดียว ที่สูญเสียทรัพย์สินไปก็ถือเป็นผู้ได้รับความเสียหายโดยตรงฟ้องศาลเองได้นะครับฉ้อโกงประชาชนนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองสองศูนย์ทับหกเจ็ด บางคนบอกเฮ้ยฉ้อโกงประชาชนต้องอย่างน้อยสักสิบคนไม่จำเป็นครับ นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับฉ้อโกงประชาชนนี่คนเดียวก็ได้อันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับ นะได้ความรู้นะครับฟังอาจารย์เดเนี่ยรับความรู้กันเต็มๆนะครับนะเข้าใจนะอืม อืม อืม อืมสบายสบายนะครับ เออนะฮะอืมมีอะไรกันบ้างนะครับ เออเออ อืม อืมก็ตอนนี้ก็มีคดีเขมรเนี่ยแหละครับเจ๊เอ๋บุกลุยอ่า ชาวบ้านเขมรนะครับคดีหลวงพ่ออลงกฎ นะครับที่ดังๆนะ คดีหมอบีก็คงจะ อ่าตอนนี้ก็ดังอยู่แค่นี้ นะครับอืม นะครับตอนนี้มันก็หนักอยู่แค่นี้แหละประเทศเราเนี่ยมันจะดูข่าวกันแบบเป็นซีรีส์ พี่เดก็จะเอาเรื่องซีรีส์นี่มานะครับแต่ท่านอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกมานะผมก็จะให้ความรู้กันให้ อืมนะครับ นะครับปัญหาหนี้สหกรณ์ตอนนี้ก็หนัก นะครับสหกรณ์นี่มีหนี้สินเยอะนะครับ นะครับวิกฤตซ่อนเร้นที่น่ากลัวกว่าหนี้ครัวเรือนสหกรณ์นะฮะเดี๋ยววันเสาร์นี่ผมก็ไปบรรยายให้สหกรณ์นะฮะ อ่ามีอะไรบ้างครับอืม เอ่อ เอาเอาละครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับจุกรู นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเดี๋ยวพอมีข่าวใหญ่เนี่ยเราก็มาจัดรายการกันเลยสดเลยครับ ช่วยกันกดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรอยากจะถามปัญหาข้อกฎหมายเพื่อที่จะไปให้ทนายความของท่านก็ถามได้เลยถามจากอาจารย์เดชเลยยินดีตอบนะฮะนะครับท่านจะได้เอาไปช่วยเหลือตัวเองปรึกษาทนายความของท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับไปละจ้า